ไม่กดกินได้เลยดีกว่า
เนี่ยกดนี่ไป
ม้าขาด
ก่อนนะ ไม่ให้ก็กินเลยจานเดี๋ยวเราไปค่าทีหลัง
กินอะไรกินอะไรกิน
เอานี่ก่อน
เสมอไปได้ไง
ฮะ
เฮ้ยพี่อ๋องดูดบุหรี่หน่อยเว้ยเราเพียงทำเลยเว้ยหายแล้ว ตั้งเลยพี่ตั้งเลย นาทีสุดท้ายแล้วนะ
เป็นขุน เป็นขุนได้ป่ะ
ตุ๊บเลย
ไหนต้มไหนต้มไหน
โอน
ตุ๊บแล้วก็ม้าตุ๊บ
อ้าว
สองทีใจหายเลย
ขากับไอ้นี่ตาเก่า
ขุนไม่ได้แล้ว
เรือตัดมาเบาสุดบอกให้
เฮ้ยพี่ออดเดี๋ยวผมจะเลิกแล้วพี่ไม่กินหน่อยครับ ของอร่อย
จะไปอ้อนวอน
เฮ้ยปิดไลฟ์ก่อนดิ
เอ้ยเดี๋ยวก็เอ้ยเอาใหม่ดิพี่ช้างโอ้โหทรมานคนแก่
เฮ้ยเอาเกมใหม่เกมใหม่
เกมใหม่เกมใหม่เกมนี้ไม่เอาเกมนี้
ชิงดำชิงดำเหรอ
ไม่ต้องชิงหรอกไลฟ์ยาวๆแล้วใครอยากไลฟ์มาตั้งกรงนี้ยาวๆจนกว่าจะถึงงานอันนี้เลย
เด็กสตรีและคนแก่ พี่ช้างชอบ พี่ช้างบอกพี่ช้างชอบเด็กสตรีและคนแก่
เว้นคนหนุ่มอย่างเดียวรอด
หลายปากหลายเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะ หมายเลือกตั้ง
จานเดินเลยเดี๋ยวผมช่วยจานเบิ้มเดี๋ยวผมช่วย
ช่วยแพ้ช่วยแพ้
มึงช่วยกูแพ้
มึงช่วยอะไรกู
หลังที่ม้าซ้ายเล่นไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมแม่งถอดตีม้าซ้ายกันเต็มไปหมด คนนั้นก็ถอดคนนี้ก็ถอด
เออใช่
เล่นได้เราเล่นได้ เราเกิดก่อนไม่ต้องกลัว
ไม่กินอ่ะ
มันไปดัง
เอาอีกไม่เข็ด
เฮ้ยโอ้ เรือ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  เรือเรือเรือ โอ้โห
มันระดับ
เกมใหม่แล้วนะเกมใหม่แล้ว
เออเกมใหม่เกมใหม่โอเค เออ
จานเบิ้มเอาจริงๆนะเอาดีๆนะ
ออกจากเบิ้มออกกล้องแล้วเบิ้ม
ลายม้าซ้าย
ออกกล้องแล้วออกกล้องแล้ว
กล้องแล้วอาจารย์
เต็มที่หน่อยจานเบิ้ม เล่นให้เด็กมันดู
มามังกรมัน ไม่ไปต่อ คือเราที่เรียกพวกกัน ก็คือ ถ้าเขาพลาด
อ้าวฝั่งลุกแล้วเหรอครับผมไหมผมไหมฝั่งลุกผมไหม คนเก่งผมไม่ใช่คนเล่น
รอด
รอดยาก บอกเย็นมาก
ตี
เอากันนะ
จานลังสัน
แน่
จานลังสัน
แม่งกดนับเลย
เดิน
เอา
มาก่อน
เนี่ย
ลังสันวันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
สามวิธีมาเรื่องให้
แย่
อ้าวว่าอยู่ตรงนี้ ฮัลโหล เนี่ยอยู่ที่ศาลา
นี่ไง แกเอ๋ไง
เออ
ทำไมวะ
ผู้ชายที่คิว
วาง
เดินเข้ามาไม่ได้ไง
เราเล่น
ให้ไปรับที่บ้านหมดเนี่ย
โอ้โห
ขับรถมาเองเหรอ
ทำเองเพราะว่า
แน่มาเงียบ
ผมออกการประพฤติไง
อ๋อไม่พูดถึงเรื่องสุขภาพเลยครับ
ต้องขับจากกลับจากจันทร์มาเนี่ย ป่วยไม่เอาอื่น
ไม่ได้ไป งานอะไร
ป่วยเพราะเรา ไป เราก็ ข้อตายทำข้าวจมูก น้ำนั่นมัน ทำให้อิ่ม น้ำเย็นเจี๊ยบ
น้ำที่ไหน
เขาต้มเรา
เพียงแค่ว่ามันได้น้ำมันมันเอง
ใช่เฮ้ย
ๆขอบคุณครับ
มาเลยพี่อ่อนเขาว่างแล้วตะกา
ไม่เอาแต้มไม่มีไปเล่นอะไรเขา
แต่มีตังค์นะ
ใช้มาก่อนเนี่ย75 บาท
งั้นเอาไปเลย75แล้วเล่นป่ะ
มาต้องมา
เออนู่นเล่นหมอนู่นเล่นหมอ
ต้อง
นี่ แต้มอย่างเงี้ยขึ้นก่อนไปเลย
ตามลูกอาจารย์ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเม็ดกลับเข้าตรงนี้
เออ
ให้ผมขึ้นก่อนใช่ปะล่ะ
ไม่ขึ้นก่อนลงทีหลัง
อาจารย์
ขึ้นก่อนดิ
เขาเฉยได้ไหม ถ้าเขาเฉยได้จะไปทำไม เหมือนกัน
มันไปนั่งจับ
โอ้ใจยังกระเลโคตรเค็มเลย
อย่าขึ้นมันเลย ไปหมุนทั้งอื่นไป
กำลังจะชมว่าช้างนี่มีน้ำใจนะ
ไปหมุนทั้ง
โคตรเค็มเลย
เอาไม่ขอก่อน
ไม่เล่นเนี่ย
มาพี่หมูมาพี่หมูพี่หมู สามทีมาดิสามทีมาดิ วันนี้โปรโมชั่นให้5ที่2ทีมา เล่นชุดเดียวพอ
หนักกว่า3ที
ไม่มีหนักกว่า5 2 กับ3
อ้าวเฮ้ย เม็ดกินเบี้ยมาทำไงน่ะ
สบาย
พี่หน่อยเคยรู้จักคนชื่อนี้ไหม พี่พัด เล่นใครอ่ะ มีพัดเขาบอก
อะไรเนี่ยต่ออะไรเนี่ย เล่นชุดเดียวนะ
มงคลขจีพี่ติดที่เขา9,000ตอนสมัยเรียนมหาลัยหลังจากนั้นไม่เจอกันเลยเมียชื่อพัชรินถ้ารู้จักพี่จะคืนให้เขาพี่ไม่อยากให้พี่ติดหนี้ใคร
เท่าไหร่
ไปแบบถ้าใครรู้จักก็จะได้ให้
พี่น้องว่า4 8ไปเลย
ไม่อยากออกมา
มึง จริงเลยเยี่ยมไม่เบื่อกูเสียบ้างจัด
เจอแล้ว
สู้
เรา
คุณยาวป่ะล่ะ
อาจารย์รู้จักคนชื่อพิพัฒน์มงคลขจีไหม อายุประมาณ50กว่า
พี่ช้าง พี่บอยว่าไง พี่บอย
ผมไม่ได้คุยพี่ฮอกคุย
พี่ฮอกพี่บอยว่าไง
พี่บอยบอกว่าถามว่าเผากี่โมง
อ๋อ บอกแล้ว
บอกแล้ว5 โมงเย็น
เราก็ไม่รู้จักไม่รู้จะตามให้ยังไงเนาะเราก็ไม่อยากให้แกติดหนี้เนาะ
รายการไม่ได้โทรคุยกันนึกว่า นึกว่าไม่ได้มา ก็อยู่มาจากอยุธยาเนี่ย
อ๋อรู้ว่าอยู่ผมรู้ว่าอาจารย์อยู่กรุงเทพแล้ว
อ๋อเปล่า
เราก็พยายามติดต่อเต็มที่
เจอแต่คู่
รู้จักชื่อคนนี้ไหมคะพิพัฒน์มงคลขจิต อายุประมาณ50 กว่า ติดหนี้เขา9,000ไม่อยากให้เขา เจอเขาจะคืนให้ ไม่มางานด้วยไง เคยได้ยินไหมคนชื่อพิพัฒน์นามสกุลมงคลขจิต อายุประมาณ50 กว่า เราเคย เรียนสมัยเรียนมหาลัย มีเพื่อนที่เนี่ย
คือตรงนั้นอ่ะเราติดเขาจริงแต่ว่า โอน นั้นเราก็ขยับไม่ได้ กิน กินไม่กิน
สวัสดีครับ
ครับไอ้ฮอกไปไหน
ฮะฮอกเหรอ
ที่ไลฟ์อยู่นะครับเป็นอาจารย์เบิ้มกับพี่ช้างวังปูนะครับ
อ่า
จิตต้องเล่นโชว์สักแผ่นหนึ่ง อยากเจอใครจะจิตกับผมไหมกับผมไหมอยากจิตกับผมไหม
อ้าว
อาจารย์เข้ากับผมนะ
คู่นี้ไม่อยากดูเลยอะเละอีก ดูไปก็ตั้งสงสารไป ต้องมาให้กำลังใจพี่ออกดีกว่า เอานั่งนั่งนั่งนะเดี๋ยวที่หมายนะ
ต้องลงเพนหมด ไม่ช่วยอะไร
แต่ก็เพื่อนรางวัลโค้ชเพื่อนรางวัลผมรอก่อนนะอาจารย์หมอก็บอกเสียรายการหมดแล้ว
มีคนใส่ร้ายอาจารย์หมอว่าเสียอาจารย์หมอ
ใครเอาไปใส่ในปากแล้วก็ไป ช่วยอ่ะ มาอย่างเงี้ย
โค้ชเลี้ยงร้านนึงนะวันนี้ไปกินจริงนะ เท่าไหร่ โอเค วันนี้เขาได้กันเลี้ยงไปทั้งหมดเลยนะ 9,000ไม่ได้9,000เราก็เห็นด้วย
ไม่กินเลย
น้ำครับน้ำ
รบกวนเอาสีเขียวค่ะ เอาน้ำ
พี่ช้างชอบรังแกคนแก่
ครับพี่สวัสดีครับ
กินอยู่ดีแล้วหนูจะไปทำไมอ่ะ หนูจะไปทำไมออกคนนี้ก็โดนกินอันนี้ก็ไปไหนไม่ได้ แพ้แพ้
เขาอยู่นั่น
อายุเท่ากันแหละประมาณ50 กว่าเขาเรียน ไม่แต่ถามว่ารู้จักคนที่ชื่อพิพัฒน์ไหมอายุ50 กว่า รู้จัก ผู้ชาย พิพัฒน์มงคล ไม่รู้จักที่ว่าอายุประมาณ50 กว่านึกว่าพวกเรา ถามอายุมันต้องมีผมสิ เขา9,000ถ้าเจอเขาอ่ะ จะได้ไปเป็นกำลังใจ เอาน้ำอะไรพี่มันมีน้ำเขียวน้ำแดงน้ำเปล่า น้ำเปล่าก็พอแล้วท้องอ่ะ เพราะอื่นก็เอาน้ำเปล่า
ตะ สวัสดีค่ะ
เจ้าสวัสดีพี่สวัสดีครับ
อันนี้ค่ะ น้ำหวานไม่ได้ก็น้ำเย็น
ได้
ใครอยากกินน้ำเขียวน้ำหวานก็
ทานน้ำครับ
นั่นคอแห้งเอาน้ำหวานหวานหน่อยดิ
ครับ ขอสักแก้ว
เอาครับพี่ขอน้ำเขียว ผู้เท่าเลย พี่ช้างทุบจนคอแห้งหมด
โดนกิน
ทำไมจะยึกยักจะมาไล่เรือแล้วตีค่า
ผมบังขุนผมเนี่ย
อ๋อแหม
คุณก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้เรื่อง แหม คุณนี่
นี่
คุณนี่อย่าเห็นไปหมดใช่ไหม
ลูกชายผมมาแล้ว
คุณนี่เห็นไปหมดเลย
แต่เรื่องปากหวานอยู่นะ ตอนนี้ก็ยังบอก
ตอนนี้เป็นเม็ดกับคน
คนละแรง
คนแรงอะไรโคนยังขึ้นไม่ได้
ใช่เขาเล่น
อ๋อนึกว่าแผน
การน้ำ ใกล้นี่แล้วครับ นี่นะ
พี่ดีนะ เปิดกระโปรงไม่ใช่ป่ะกระโปรงหน้าให้เปิดหน้า ไม่ได้ มี power bank ให้พี่อันนึง
เรื่องช่วยคนแล้วถามเก่งจริง ช่วยคนแล้วถามเราเก่ง
ดีแล้วกันเลย
ลุกครับ ขึ้นหรือลงขึ้น
ยังไงบ้างไหวไหม
สบาย
ฮะ
สบายผมบอกสบาย
สบายนี่คือ
หวาน
เจี๊ยบก็ดูเด็กกินน้ำเขียวไว้ด้วย ตาอับนะคุณมีตาอับแล้วนะ
เออตาหักแล้ว
ลุกเข้าไป
ลุกครับ
ลุกลุกลุก
ลุกครับ
ลุกเข้าไป
ลุกให้หายเหนื่อยไปเลย อย่าร้องอย่าร้อง
ท่านพูดอะไรของแกวะ
ลุกครับไม่เคยลุกไม่เคยลุกมาก่อน
เปลี่ยน
แล้วตายแล้ว
สายแซ่บพุ่งเหรอ
ช้างให้ผู้สูงวัยหัวเราะชอบใจ
โอ้ยสองเบี้ยดีแรงเลย
แถลงแล้ว แถลงแล้ว ไอเทวินก็ไปเล่นที่ลพบุรีเนี่ยโทรมาหาผมไอเทวิน
เอาเหรอแทนที่มันจะมานี่
มันไกล
จังหวะวันนี้มันแบบเผา การหมอด้วยนะ คนก็เลยแบ่ง
ไปเมื่อวาน
มันต้องแบ่งไปด้วย เมื่อวานนี้ทาง พวกอาจารย์เดชาพวกอะไรเขามานี่กัน
ใช่เขาแบ่งอาจารย์เดชา
วางถ่ายรูปกับเรื่องกล่อง
อาจารย์ป่อง ไม่ลุกครับ
ไม่
ไม่ลุกครับ มากวนให้มันแบบ เป็นชิ่งอ่ะดูแล้วม้าสองตัวนี่เก่ง เก่งถึงเก่งมาก มาได้หมากรุกฝรั่งด้วย
อาเส้นเช็คมั้ง เฮ้ยมันลูกฝรั่งเลยท่านจะตั้งตัวไม่ถูกฝรั่ง เส้นเช็คเกียร์สาว
นี่ต่อเรือ
อ้าวก็ตาคุณเดิน
ต่อเรือ
ไม่ใช่ตาผม
ไม่ใช่ตาผมนะ
โดยนู่น พี่ออดอุปถัมภ์
ถามใคร
ถามพี่หมอเลย
แล้วหมอ
เดี๋ยวแอบหายตัวเราไม่ไงตัวท้ายอยู่
เพื่อน จะขึ้นชั้นไง แล้วก็ต้องผ่าน ต้องได้ประสบการณ์
เนาะ อาจารย์
นั่งพี่ฮอปหาเก้าอี้นั่ง
ครับ ติดมีทิ้งนะติดมือเข้าติดเขาทิ้งไว้
รอบพี่ออดออกตัว
ติดเขาทิ้งไว้
พี่หนูว่าดี
เราแบบไม่ให้พัก